ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมพี่บูมตุดเป็ดอีกเช่นเดิมนะจ๊ะ โอเคมาโอ้โหเก้าพันหก เดือดเลยกูเอาดิเพื่อนอีก สี่พันสอง เออแจมสวย scatter ลงซิลงนี้ลงแบบต่อเนื่องซิลงมาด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 ิอืมโบมาเก้าร้อยหกสิบบาทมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพื่อนมาเรื่อยๆอย่าหยุดยั้ง มาเรื่อยๆเพื่อนมาอีกโอเคเก้าร้อยหกสิบบาทมาอีกซิมาอีกซิหกร้อยสี่สิบบาทคิวโอเคมาสามร้อยยี่สิบบาทไรไกลซะเหลือเกินถึงไหมไม่ถึงไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้โอ้เจ็ดพันสองแปดสิบบาทแจมอย่างนี้โอเคมาอีก สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทแจมอีกทีนึงมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทเอ้ยเยอะกว่านี้สิเพื่อนอ๋ออยากจะร้องดังๆ วันนี้ไม่ค่อยดีครับเอ้ยดอกนี้โอ้ เก้าพันหก เอาดิเพื่อนไม่ค่อยดีเหรอไม่ค่อยดีเหรออีกแปดสิบบาทมาวายดิ โอ้โหไม่ถึงว่ะเอ้ยดอกนี้ล่ะโอ้หมื่นแปดห้าร้อยหกสิบบาทแจ่มโคตรโหดกระโดดทีไปต่ออีกสามพันสี่สามพันแปดเอาดิเพื่อน พ่อมึงกูเกือบท้อมาสองหมื่นสามพันหกร้อยบาทพอครับผม